สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันยามแลงครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับกำลังสิเลิกงานนะครับ มื้อนี้ช่างสนอยู่ที่อู่ร้อยการช่างครับ มื้อนี้ตามคำเรียกร้องครับ พี่น้อง ตามใจ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่ยังแวะเข้ามาติดตามชมนะครับสำหรับ ช่องช่างสนนะครับ กาจะพาอัปเดตงานนะครับ ของอู่ร้อยการช่างนะครับมื้อนี้สร้างเอ่อทาง เอฟ ซี เพิ่น กา มา คอมเมนต์นะครับ ว่าให้ช่างสนรีวิวนะครับสำหรับรถคันนี้ให้เบิ่งแหน่นะครับ ครับเพราะว่าทางลูกค้าเพิ่นเอาเขามาเฮ็ดได้สักพักหนึงแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับ คันนี้นะครับรู้สึกว่าที่ นะครับเจ้าของรถเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดเป็น รถแห่นะครับ รถแห่ ยังเหรอรถแห่ นายฮ้อยทมิฬนะครับ ขออภัยเด้อนะครับ ถ้า จำผิดพลาดนะครับ ผม นะครับ เป็นของลูกค้าอยู่ทางจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่นก็ ติดตามทาง ผู้รายการช่างมาทาง YouTube นะครับเพิ่นก็เอาเขามานะครับเซตระบบนะครับช่วงล่างใหม่ครับนี่ก็คือ จากเป็นสิบล้อนะครับเอ้ยเป็นหกล้อมานะครับ ก็เอามาเพิ่มเพิ่มเพลาหลังนะครับ เพิ่มชุดเพลาหลังเป็น ระบบถุงลมนะครับ แบบสามารถยกเพลาได้นะครับ ยกล้อลอยได้นะครับ เดี๋ยวผมจังจี test ให้เบิ้งนะครับ คันนี้ก็เป็นหกล้อนะครับ เป็น เอก้านะครับ เป็นรถห่างมานะครับ มาเพิ่มเป็นระบบ เพลาหลังเป็นถุงลมนะครับ เป็นสิบล้อแล้วก็มีการ ต่อแฮนซี่นะครับ ออกมาอีกนะครับ เพราะว่ารถแห่มันก็ยาวนะครับ ให้พี่น้องเบิ้งภาพมุมไกลๆนะครับ ยาวเติบไปดิพี่น้อง นะครับ เพราะว่าพี่น้องก็คงสิสังเกตเห็นนะครับสำหรับรถแห่นี่ก็ ถือว่า ใส่รถ ยาวเติบอยู่นะครับ ก็คือ ก็สิว่าประมาณ สิบเมตรอยู่บ่ครับ นะครับ ผมก็บ่ได้ วัดเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคัสซี ท้าย ต่อนะครับถ้าเบิ่งเพื่อนๆนี่ก็ นะครับเบิ่งบ่ออกหมดแล้วครับ คันนี้เข้ามานะครับก็มีการขยับ ขยับช่วงล้อนะครับพี่น้องก็จะเห็นห้อย นะครับเต้าแหนบหลัง นะครับ ขยับไปว่าหลายนะครับ ขยับไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น เพิ่มเข้าท้ายเข้ามานะครับ เป็นชุดถุงลมนะครับ ถุงลมสี่ถุงนะครับ เป็นเบรกแห้งนะครับนี่เป็นเบรกลมนะครับ เป็นถุงลม รองรับน้ำหนัก แล้วก็ใส่เป็น ถุงลมใบเดียวนะครับนี่ ไปสำหรับยกเพลาชุดเพลาขึ้นเบิ้งนะครับ แล้วก็จะมีการ เพิ่มเติมก็คือ ระบบ ล็อกเบรกนะครับ ล็อกลมครับ เป็นระบบล็อกลมครับพี่น้อง มาให้ทาง ผู้ลอยเฮาจัดส่งให้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมี เป็นหมอลมคาดนะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่เก่านี่อ่ารถห่างมามันจะเป็น ระบบคาดน้ำมันธรรมดานะครับ นี่ทางสร้างรอยเพิ่นได้ ทดลองให้ลูกค้าแล้วนะครับรู้สึกว่าคาดจะแข็งนิดหน่อย แต่มันจะเป็นถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับ เป็นอุปสรรคอยู่อ่าอัน สำหรับ ไอ จะเอาไปเป็นรถแห่นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการเหยียบคาดนะครับเพราะว่ารถมันบ่ได้วิ่งเร็วนะครับก็ถือว่ามีความจำเป็นอยู่สำหรับหมอลมคาดนะครับ เพราะว่าไหนๆก็เป็นชุดอ่าระบบทิฟฟี่อยู่แล้วนะครับเข้าไปติดตั้ง เสริมเข้าไปนะครับ เสียงดังยังน้อยครับพี่น้องตอนนี้ทีมสร้างเข้าก็ ยัง เคลียร์งานอยู่นะครับ ช่วงเคลียร์งานอยู่นะครับเดี๋ยวผมทดสอบอ่าระบบลมให้ ให้เบิ้งนะครับระบบ ยกล้อนะครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับ วาล์วลมนะครับอันนี้คือลูกค้าเพิ่นจัดมาเองนะครับ นี่เป็นระบบอ่าล็อกเบรกล็อกลมนะครับ ครับ ระบบก็จะเป็น ล็อกตัวชุด หามล้อนะครับเวลาเฮาจอดนะครับส่วนเบรกมืออยู่อ่าท้ายเกียร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ถ้าเฮาก็จะเฮ็ดเป็นสองระบบนะครับ สลับตัว ยก อ่าชุดเพลาท้ายนะครับ ก็จะเป็น ระบบ เป็นนวลนะครับก็คือกดอยู่หน้ารถนะครับนี่ กดขึ้นกดลงก็ธรรมดาแล้วก็ เป็นระบบรีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลไร้สายครับนี่ นี่นะครับ เป็นระบบรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมยกให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ตอนขึ้นก็ที่สายยังน้อยนะครับถ้าลมเฮาบ่หลายนะครับ ก็ถือว่า จบกระบวนการนะครับ อยู่ที่ผู้ลอยการช่างจัดให้นะครับ สำหรับรถแห่ นายฮ้อยทมิฬนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็ สั่งชุดกระทะล้อ นะครับเป็นแบบกระทะชุบ มาเปลี่ยนแบบสวยงามนะครับนี่ ใส่ยาง ชุดนี้เข้าไปก็ ซ้ำๆรถแท่นเตี้ยพุ่นเด้อครับนี่ ครับ นี่ครับระบบยกอ่าเพลาท้ายเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ จัดส่งให้รอๆนะครับ มา เพิ่มออปชั่น อยู่ที่อุไรการช่างนะครับ ระบบยกอ่าถุงยกเพลาท้ายเฮาก็จะเป็น ถุงลม ใบเดียวนะครับเนี่ย ก็คือสามารถใส่ ใส่เหมือนกันเลยนะครับกับอ่ากับชุดที่ว่า เป็นชุดรองรับน้ำหนักนะครับสี่ สี่ใบนะครับอยู่ด้านใต้ทั้งสี่นะครับเนี่ย มันจะเป็นชุดเดียวกันนะครับสามารถสลับใส่งานกันได้นะครับ สมมติว่ามันหัวซึมหรือมันแตกนะครับเสื่อมสภาพจากการใช้งานนะครับเราก็สามารถ สับเปลี่ยนนะครับเป็น ชุดที่สามารถใช้งานได้เดียวกันนะครับส่วนระบบวาล์วลม ต่างๆนะครับ พวกเจ ครับ ก็จะ เก็บไปในนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเป็นถังลมเข้ามาอีกใบหนึ่งนะครับเพื่อ ให้มีปริมาณลมเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเพราะว่าเรามาเพิ่มชุดถุงลมเข้ามาอีกนะครับ บ่มีหยังครับ เวลาเราเอาลงเราก็กดลงธรรมดานะครับ นี่ครับ ก็เป็นเพลาซอยนะครับซอยลำหนัก ครับเพราะว่ารถแห่นี่ถือว่า แบบหนักหลายอยู่เด้นะครับพี่น้องครับ มันเป็นรถที่ ขนพวก ตู้ลำโพงเครื่องเสียงนะครับเครื่องปั่นไฟหมู่นี่นะครับถือว่า แบบหนักหลายนะครับ สวยงามครับนี่นะครับ คันสี่นี่ก็น่าจะต่ออยู่ประมาณช่วงนี้แหละครับ ต่ออยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ระบบการ เข้าเหล็กซับเหล็กนะครับ กับชุดยกเพลาต่างๆนี่นะครับรับรองนะครับ มั่นคงแข็งแรงนะครับ ใส่การใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับนี่ พวกระบบวาล์วเบรก เปลี่ยนจัดการของใหม่ใส่เบิดนะครับ ครับจุดถุงลมเพิ่มเติมนะครับ สำหรับรถแห่ นายฮ้อยทมิฬนะครับคันนี้ก็ นะครับเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นก็คงสิมารับไป ต่อขึ้นโครงรถแห่นะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้แน่ใจ ว่าเป็นร้านใดนะครับ ก็เพิ่นก็เอาเข้ามาให้ทางผู้ลอยการช่างเฮา นะครับดูแลในส่วนของระบบช่วงล่าง ครับระบบเพลาท้ายระบบเบรกคลัตช์นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า รถแห่เพิ่นแล้วเสร็จจั่งใดนะครับถ้ามีโอกาส ผมก็จะได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับพี่น้องอยากติดตามเบิ่งงาน คันใดนะครับ ช่วงนี้ก็ งานก็ รู้สึกว่า ลงตัวอยู่นะครับกับมี เรื่อยๆนะครับ ส่วน ก็สิมีรถใหม่มาสองคันนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จังสิได้ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับรถใหม่ของทางวงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ว่าเพิ่นเอาเข้ามาเฮ็ด อ่ารูปแบบใดนะครับก็จังมาค่อยติดตามกันเบิ่งนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ นะครับขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี อ่าเจ้าของรถ แห่นายฮ้อยทมิฬนะครับที่ ยังคิดฮอดคิดถึงนะครับให้สร้างสนได้มา อัปเดตให้เบิ่งนะครับ จังพบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ